เพิ s <S much, uh, ่มรสชาติในการรับประทานมู้ประทานของเรามีโชว์จากผู้รักผู้ใหม่ของวงการทำมันดเวยตัวเอง

คสวัสดีครับแม่น้ิมาครับคุณแม่แต่เส้สวยเลยนนี้เออรลรู้ว่าจะมีรายการขนาดที่บ้านลุกขึ้นแบบเราจะได้รู้รานฐานด้าเน่าของคนไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่8เล